Her Day วันของเธอ
นักร้องลูกทุ่งชื่อดังฝน ธนสุนธร เจอเซอร์ไพรส์ใหญ่ถูกขอแต่งงานจากหวานใจสาวหล่อเออุไรมนัสที่พิสูจน์รักแท้กว่า 20 ปี พร้อมเริ่มต้นชีวิตคู่ อยากมีลูกในอนาคต จนนักร้องชื่อดังอย่างเท่อุเทน อาสาบริจาคสเปิร์มให้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมค่ะ Her Day วันของเธอมาแล้วค่ะ เราสองคนนะคะ อยู่ตรงนี้เที่ยงกว่าๆเนาะเราก็จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมนะคะแล้วก็สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามชมเราทางไลฟ์สดก็ได้นะคะ
ค่ะ
มีอะไรก็เขียนเข้ามาพูดคุยแนะนำได้เลยนะคะ ทางเพจช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นี่แหละค่ะ
ถูกต้องแล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้อยู่กับแม่ผัดไทยแล้วก็ชมพู่นะคะแหมเข้าเรื่องเข้ารายการเนี่ยต้องร้องเพลงนี้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ อะไรจ๊ะ
โอ้ใจเอ๋ยใจ
พอก่อน
ค่ะ
ลิขสิทธิ์
เดี๋ยวให้รายการจ่าย
อ๋อเหรอ
ไม่เป็นไรเรียกเก็บบิลกับรายการ
เราไม่ต้องจ่ายเนอะ
แหมจริงๆต้องขึ้นท่อนหัวแล้วได้มุกเลยนะ
ว่า
แต่ก่อนแต่ไรอยากกินไส้อ่อนแฮ่
<laughs>
เพลงใจอ่อนคือเกริ่นมา
ไม่ใช่ไส้อ่อน
ทุกคนก็ต้องรู้เพลงนี้เป็นของพี่ฝน
ค่ะ
ธนสุนธรนี่คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะจริงๆก็รู้จักพี่ฝนมานานนานแต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสในเรื่องของการถูกคุกเข่าขอแต่งงานจาก สาวหล่อข้างกาย
หล่อมาก
ใช่ซึ่งเขาก็คบกันมาแล้วเปิดตัวมาสักระยะนะคะแต่ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีคุกเข่าขอแต่งงานแล้วจะแต่งงานเมื่อไหร่จะมีลูกมีเต้าจริงไหมอย่างที่เขาว่ากันวันนี้มาคุยกันทุกเรื่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะทุกเรื่องที่คุณผู้ชมอยากรู้เลยนะคะดีไหมถ้าเกิดไม่เป็นการเสียเวลาเราเชิญเขาดีไหมเขามาหรือยังอ่ะ
มาแล้วมาเป็นคู่แต่ว่าเข้าคนเดียวจริงๆพี่เออุไรมนัสก็มาด้วยนะแต่ว่าขี้อายขี้เขินนะคะต้อนรับแขกหนึ่งคนของเราเลยดีกว่าพี่ฝน
ไอ้ยา ค่ะ
ธนสุนธรค่ะ
สวัสดีค่ะน้องฝน
สวัสดีค่ะ
เชิญที่ใจกลางเลยค่ะ
เชิญค่ะคุณพี
ขอบคุณค่ะ สวัสดี่ค่ะ
ฝนทำใจมาหรือยัง
ค่ะ
ทำใจมาหรือยัง
ทำใจเรื่องอะไรคะ
วันนี้เราสองคนจะซักไซไล่เรียงให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะ
ยินดีเลยค่ะ
นี่เมื่อกี้ทักเขาผิดนะรู้สึกผิดมากเลยอ่ะ
อา
ใช่นี่คุณผู้ชมอยากเมามากเลย
เขาตัวขาวๆเหมือนกันนะเธอ
เออ
แม่เข้ามาในห้องแต่งตัวนะอันนี้เมาเลยนะแม่บอกวันก่อนนะแม่ทักผิดคนจะคุยกับโบวี่แต่ไปทักโบวี่เป็นปอแล้วก็คุยกับพี่ฝนเนาะปอเนาะเออหน้าเหมือนกัน
ค่ะ อืม เออ เออ <chuckles>
แต่ก็จำพี่ฝนไม่ได้นะทักเป็นปอ
ใช่ ก็เลยบอกว่าฝนเองค่ะ
น้องนี่ฝนเองเราก็โดนสองต่อเลยนะแต่ไม่เป็นไรไม่ถือเนาะเพราะเขาขาวๆเหมือนกันน่ะ
<chuckles> ค่ะ <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะแม่ ใช่ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราใส่แมสปิดด้วย บางทีก็เห็นไม่ชัด
เห็นแต่ลูกตา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผู้ว่าไหมว่าเราเจอฝนมาอยู่ในวงการเนี่ยนานแล้วนะ
นานมากแต่ว่าไม่ค่อยเปลี่ยนเลยนะพี่ฝนกี่ปีแล้วเอาจริงๆ
นานมาก อ๋อ เข้าตั้งแต่อายุ
อุ๊ย
20
ค่ะ
โอ้
ตอนนี้ 47
47
ก็
27
27 ปี
เผลอแผลบๆเนาะ
อ๋อฝน โอ
เปิดแป๊บเดีย้วค่ะ
ถ้าย้อนไปตอนนั้นพี่ฝนเข้าวงการได้ยังไงอะคะ
เข้าวงการได้ยังไงอะคะก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนเราเป็นนักร้องของโรงเรียน
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีค่ายเพลงอะค่ะเหมือนกับว่าเขาแบบเหมือนแบบตะเวนหานักร้องเลยประมาณนี้แล้วก็ไปเจอเราค่ะ
แมวมอง ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยได้มาเป็นนักร้องโดยที่เขาไปเจอเราที่อุดรเลย
เออ ค่ะ
ค่ะค่ะ
โหเพชรเม็ดงามมาเลยเนาะเพลง่
ใช
ค่ะ
แรกอะไรคะที่แบบว่าเราได้เป็นเจ้าของเพลงเองเลยอะค่ะ
เพลงแรกเลยก็คือฮักอ้ายจงโปง
นิดหนึ่ง
จิงปิงจางฟางแจ้งแปงจงปองเคย
โอ๊ยจำ
จะ
ได้ยินใช่ไหมคะ
ได้จำได้
จำได้
อันนี้คือชุดแรกแล้วก็ชุดที่สองก็นี่แหละค่ะไส้อ่อนนี่แหละค่ะ
จำได้ อา
ใจอ่อนแหมมาร้องแปลงนิดนึงไม่ใช่เอ๊ะแต่พี่ฝนไม่ได้ร้องลูกทุ่งมาก่อนอันดับแรก
อ๋อ ค่ะ ใช
พี่ฝนสตริงมาก่อนนี่
่ค่ะ สตริงมาก่อนแต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จก็เลยไม่นับ <laughs>
พี่ฝนยังจำเพลงสตริงที่ร้องได้ไหมอะ
เพลงสตริงที่ร้องเหรอคะ
ในยุคนั้น
เธออาจเป็นเพียงแค่คนที่เดินผ่านมา แต่เธอรู้ไหมเธอเป็นมากกว่า
โอ้โฮเพราะจังเลย่เสียงหนู
นี
อ่าก็จะ
หวานมากอะ เบาหวานแม่จะขึ้นแล้วเนี่ย
อุ้ยตายแล้วแม่อย่าเลยเบาหวานความจำอีกแม่
โอ้
รักษาไม่ไหวแล้วนะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งแม่
โอ้ไม่แกล้งแม่ไม่แกล้งแม่
ฝนหนูเป็นคนเสียงเพราะมากนะเขาถึงได้เขาเรียกว่าสมญานามเนาะว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง
ค่ะ
โอ้ย
ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ขอบคุณค่ะ
อันนั้นที่นั่งอยู่ตรงนั้นแม่พันธุ์แห่งวงการตลกนะ
แม่พันธุ์ <laughs>
แม่พันธุ์แห่งวงการลูกดก
อ่า
เดี๋ยวจะมีอีกค่ะ
นี่จะมีอีกใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะมีสัก6 คน
อา
โอ้โห
อันนี้ก็เจ้าหญิงนะ
มีลูกเหรอแม่
เจ้าหญิงเอาทราย
<laughs>
ไม่ใช่อัลไซแบบเอ็กซ์ไซส์นะอัลไซเมอร์
อัลไซเมอร์
โอ้เนี่ยแม่แกงตัวเองอะ
เอ้ยแก่ยังไงฉันก็จำฝนได้
พี่ฝนแล้วพี่ฝนใช้ชื่อแบบตั้งแต่ที่เขาไปเจอคือนางสาวฝนธนสุนทรเลยหรือเปล่าคะ
เออ จ๋า เป็นฝนธนสุนทรเลยค่ะ
อ๋อเป็นแล้วก็เป็นชื่อที่เอามาใช้เป็นตั้งอัลบั้มเลย
อ๋อ
ใช่ใช่
เป็นชื่อจริงเลยเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะอืม
เออ หนูชื่อเล่นชื่ออะไรอะ
ชื่อเรื่องชื่อฝนนี่แหละค่ะใช่ค่ะ
ก็ฝนเหมือนกัน อ๋อใช้ของจริงหมดเลยอ
ใช้ของจริงเลยค่ะเราก็
ค่ะ
า
เลยแบบว่าเอ้ยแต่ว่าตอนเนี้ยทอนอ่ะเปลี่ยนจากทอทหารรอเรือเป็นทอธงรอเรือ
อ๋อ
เพราะว่าเราเหมือนเราย้ายค่ายเราก็เลยเหมือนกับว่าเออทำให้แบบว่าเอออันนี้ชื่อนี้กับค่ายใหม่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังอ่านออกเสียงเหมือนเดิม
อ๋อ อะฮะ ทอนเหมือนเดิม
ทอนเหมือนเดิมแต่แค่เปลี่ยนเป็นทอธงรอเรือเท่านั้น
ค่ะ
ทอทงถ้าภาษาอังกฤษมันต้องเอาลิ้นออกมาหน่อยนะจอน <chuckles>
เอง ทอนค่ะ
แหมแต่เราใส่แมสกัน
ฝนธนสุน
ทอนใช่
จอน
ใส่แมสเลยไม่เห็นเลยว่าแลบลิ้นกันยังไงช่วงนี้นะคะพี่ฝนตอนนั้นที่ยังไม่ติดเรื่องสถานการณ์โควิดอะงานยังรุ่งๆอยู่เคยแบบรับวันมากสุด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
เอออยากรู้
กี่งานนะแม่
ถ้ามากสุดก็3-4งานแต่ว่าไม่มากไปกว่านี้แต่
โอ้โฮ
ค่ะ
ไม่เคยถึงแบบ5งาน6งานไม่เคยขนาดนั้น
3-4 งานก็จะจบเช้าแล้วนะเธอ
ใช
ก็เย่อะแล้วค่ะ
เริ่ม เราเริ่มกันกี่โมงคะเวลาเรารับงานเนี่ยสมัยก่อนตอนกลางคืนอย่างเงี้ย
ถ้าจริงๆถ้าเป็นกลางคืนเลยนะคะถ้ารับกลางคืนเนี่ยส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
ดีไม่ดีรับได้แค่2งานมากสุดเพราะว่า
ค่ะ
อืม
แต่ละงานเขาก็อยากให้เราปิดท้ายเวลาเดียวกันหมดเลย
อืมใช
อ๋อ่
เขาก็อยากให้เราแบบว่าอยู่ท้ายอยู่ท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะนอกจากว่าที่ไหนมีแบบว่าให้ขึ้น3 ทุ่มตรงนี้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปขึ้น5 ทุ่มอีกที่หนึ่ง
อันนั้นก็ค่อยวิ่งได้
เออเต็มที่ก็สองแล้วเนาะ
แต่ที่วิ่งได้ 3-4 งานก็คือว่ามันตั้งแต่เช้า
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางวันเย็นแล้วก็ เนี่ยค่ะ
แล้วพี่ฝนไม่ใช่นักร้องที่รับงานร้องเพลงอย่างเดียวไง
อา
ค่ะ
ละครก็เล่น
ใช
คอมเม่นต์ก็ทำ
เอ อ
ค่ะ
ทำหลายอย่างมากเลย
ก็เรามีความรู้สึกว่าเราเกิดมาชาตินี้เราอยากทำอะไรหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยแล้วโชคดีผู้ใหญ่ ให้โอกาสนะคะ
จริง
ค่ะ
พอให้โอกาสปุ๊บเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดเพราะเรามองว่า
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิดเราก็ต้องเข้ามาเรียนรู้พอเข้าเรียนรู้ปุ๊บเราก็รู้สึกอุ๊ยเราหลงรักในการ
ค่ะ
อืม
ทำงานในทุกๆด้านเลยเรารู้สึกว่าถ้าเรายิ่งทำได้หลายอย่างเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่ต้องการ <laughs> เป็นที่ต้องการ
พัฒนาตัวเอง อา
เราก็จะชำนาญขึ้นด้วยเนาะอืม
ด้วยว่า ใช่ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่หรอกทั้งนู้นและทั้งนี้ขยัน
ค่ะ ถูกต้อง
เด็กคนนี้ขยัน
แล้วเขาทำได้ดีด้วย
ใช่ค่ะ
คือได้รับบทบาทอะไรก็ทำได้ดีแต่ว่าก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพเหมือนกันเห็น
ค่ะ
อา
ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งป่วยเป็นโรคคล้ายๆโรคพี่พุ่มพวงเหรอคะ
ใช่ค่ะเหมือนกับว่ายังไม่เป็นนะแต่ว่าจะเดินเข้าไปเป็นแล้ว
อืม
โอ้มันเป็นอาการยังไงอะพี่ฝน
เกิดจากอะไรอะ
ก็คือว่าเหมือนกับว่าเหมือนร่างกายเราแบบวีคอะค่ะมันเหมือนทำงานมาเยอะแล้วเราไม่ได้ดูแลมากมายพักผ่อนน้อยกินไม่เป็นเวลากินไม่ถูกต้องอะไร
ค่ะ พักน้อยเนาะอืม
ค่ะ
ประมาณเนี้ย
อืม
มันก็จะเริ่มแบบว่าเป็นสะเก็ด
อืม
แห้งขึ้นมาที่มือแล้วก็ขึ้นเป็นสะเก็ดที่คอ
อ๋อ อา
ค่ะ
ก็คือมันเหมือนจะเป็นเหมือนกับว่าจะเริ่มเป็นสะเก็ดเงิน
อา
อืม
และไอ้ตัวเนี้ยมันก็คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนภูมิเราก็ยังสูงอยู่ตอนนี้มันเหมือนแบบเหมือนแพ้ภูมิตัวเองนะคะ
ค่ะ
อืม
มันก็เลยเหมือนกับว่าเห่อขึ้นมา
อืม
รักษาหาหมอ มา7 ปีอ่ะ
ตั้ง7 ปี
7 ปีไม่หายแต่มาหายด้วยสมุนไพรบ้านเรา
ค่ะ
โอ
ที่เราทำกิ้นเอง
เฮ้ย
ใช่
พี่ฝนทำอะไรกินไหนบอก
ค่ะ
อา
เคล็ดลับหน่อยสิ
ก็จะมีปั่นน้ำโคลโรฟิล
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือสมุนไพรฤทธิ์เย็น
ค่ะ
นะคะก็จะมีพวกผักอะไรต่างๆของเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำแปดเซียน
ค่ะ
ที่จะเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
ที่ตอนนี้เหมือนทำขายด้วยหรือเปล่าแปด่เซียนนี่มันมีอะไรบ้างคะ
ใช มีกระชายขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดใบกะเพรากระเทียมหอมแดง
โอ้โฮร้อน
เนี่ย
นี่คือแปดเซียน
ยาของ ไทย
Thailand is the best จริงๆเนาะเรามีอะ
ใช่ค่ะ Thailand is the best ก็คือตัวนี้เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยค่ะเราเป็นคนที่แบบโดนละอองฝนนิดนึงอ่ะเอาละ
เออ ฟึดฟัด
ฟึดฟัดจะป่วยแล้ว
อืมค่ะ
แต่ตอนนี้เหมือนกับว่าเหมือนจะฟึดฟัดแต่สักพักนึงแล้วการฟื้นตัวแล้วก็อ้าวไม่เป็นไรแล้ว
อืม
ก็คุณดูสิผู้สูง
ค่ะ
ฮอ
อายุบ้านนอกอะคนบ้านนอกคุณ
ใช่
รุ่นยายเราเนี่ยคุณ ไม่เป็นอะไรเลยอะ
อายุยืนคนต่างจังหวัดอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาไม่ได้กินอาหารสำเร็จรูปเยอะ
ใช่ค่ะ ถูก
โอ้
และของแปรรูปก็น้อยกินผักกินน้ำพริกกิน
ต้อง ค่ะ
แข็งแรงมาก
ของสุกๆใหม่ๆ
แล้วก็การปรุงรสน
น้้อยๆใช่
อยๆอะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากๆเลยก็คือจริงๆช่วงที่ฝนรักษาตัวนี้ฝนปรุงอาหารด้วยเกลืออย่างเดียวด้วยซ้ำไป
นี่ไง
ค่ะ
ยายพี่ผัดนะ
นะคะ
คือในวงในเขาเรียกในถาดเขาอะต้องมีผักต้ม
อา ค่ะ
อืม
สารพัดละเพแล้วก็น้ำพริกแล้วก็
ค่ะ
อืม
ปลา
เนี่ยเท่านั้นเอง
ทูบ้างปลาสลิดบ้างปลาเขาก็อยู่อย่างเงี้ยตัวเอง90กว่า
ใช
ไม่
อืม
่
เป็นอะไรเลยน่ะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สมุนไพรไทยนะมันดีเลิศประเสริฐจริงๆ
มันดีที่สุดแล้วก็บางคนกินไม่เป็น
ค่ะ
พอกินไม่เป็นปุ๊บเนี่ยมันก็เกิดโทษพอเกิดโทษก็ไปโทษว่าสมุนไพรไทยไม่ดี
อ่
อืม
ก็คือสมุนไพรไทยของเรามันมีฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นคุณ
า
ค่ะ
กินให้สมดุลกันเท่านั้นเองถ้าคุณกินไม่สมดุลทุกอย่างค่ะกินมากเกินไปก็เป็นอันตรายเ
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
พราะฉะนั้นถ้ากินให้ร้อนเย็นสมดุลก็มันคือหยินหยางเนาะแม่เนาะ
จ้าหยินหยาง
ถ้าสมดุลปุ๊บนะร่างกายแข็งแรงอยู่เป็นร้อยปี
นี่ไงนี่ไงเอา
เออ
อืม
อย่างนี้ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ทำขายเดี๋ยวให้ทิ้งท้ายตอนท้ายรายการจะได้ไปอุดหนุนไป
ค่ะ
วันนี้เอามาให้น้องชมพู่กับคุณแม่ผัดชิม
ซื้อกัน อุ้ยขอบพระคุณมากๆ
ขอบพระคุณ
ด้วยนะค
เลย
ค่ะ
ะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเราอยากรู้เรื่องอื่นมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของความรักค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเรามาถามใน
<laughs>
<laughs>
ช่วงหน้านะคะว่าคบกันได้ยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไงและที่ขอแต่งงานเกิดอะไรขึ้นกับพี่เอนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ Her Day ค่ะ
เออ เราสนใจตรงคุกเข่าขอนี่แหละ
ใช่
Her Day วันของเธอ
กลับมากับ Her Day นะคะแขกรับเชิญของเราพี่ฝนธนสุนธรนะคะไม่พูดพร่ำทำเพลงรู้จักพี่เอได้ยังไงคะ
ก
โอ้โห็
ได้ข่าวว่าพี่เอเป็นแดนเซอร์มาก่อนด้วยอะ
คือ ใช่เขาเป็นแดนเซอร์เขาเต้นให้เรา
แล้วเป็นแดนเซอร์ผู้หญิงด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วสวยด้วย
เต้นให้เราด้วยนะ
เต้นให้เราด้วยตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมาแบบเวลาเต้นเวลาเล่นเพลงสนุกอะค่ะหรือว่าเราต้องเล่นมุกหน้าเวทีอะ
อ่า
ค่ะ
เขาชอบมาถูไถตัวเราอะไร
โอ๊ยตายแล้ว
อันแน
อย่างเงี้ย
โอ๊ยตาย่แล้ว
มาเออจริงมาเต้นแบบว่าเหมือนมาถูไถมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เล่นไปแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะแปลกๆแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นไม่เข้าตากรรมการอะไรทั้ง
ค่ะ
ไม่ค่ะแต่คือว่าตอนที่คบจริงๆเอาจริงๆเลยนะคะ
สิ้นอ๋อ
ค่ะ
ก็คือว่ามันมีผู้ชายเข้ามาหลายคนที่เขา
ค่ะ มาจีบนะเออ
จะมาจีบเราแล้วเรารู้สึกว่าคนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่คนนี้ก็มีเจ้าของคนนี้ก็น่าจะเจ้าชู้
อืม
คือมันเข้ามาไม่ใช่สักคน
อืม ค่ะ
เราก็เลยแบบอ่ะพี่เอเข้ามาเป็นไม้กันหมาให้หน่อย
โอ้อ๋อ
อ่
นี่
แล้ว
า
ไงนี่ไง
หนูถามหน่อยแล้วช่วงจากที่เขาเป็นแดนเซอร์แล้วมาเป็นคนดูแลพี่ฝนเนี่ย
ค่ะ
คือตอนนั้นเขาแต่งตัวลุคห้าวอยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะก็คือว่าตอนขึ้นเป็นแดนเซอร์ก็แต่งชุดแดนเซอร์แหละแต่พอลบออกปุ๊บก็เป็น
อ๋
ห้าว
คือชัดเจนเลยว่าเขา
อ
ก็คือแปลงร่างเลย
เป็น อ๋
ค่ะเอาให้มาเป็น
ค่ะ
อ
ไม้กันหมา
ใช่มาเป็นไม้กันหมาให้หน่อยอะไร
โถ
แล้วมาให้มาเป็นอยู่กี่ปีล่ะคุณ
ประมาณเนี้ย ก็เป็นไปเป็นมาเป็นไปเป็นมาก็คือผู้ชายก็แตกกระเจิงหนีหมดเลยนะเพราะเขาบอกอ้าวเป็นแบบนี้เหรอเขาก็เลยอ้าวโอเคเขาก็หายไปเสร็จแล้วก็อ้าวทำไมไอ้นี่ไม่ไปสักทีล่ะไอ้ตัว
ค่ะ
อ่ะ
นี้ไอ้ไม้กันหมาเนี่ยก็เลยอยู่กันมาจนกระทั่งแบบ
อ่า อ่า
เออเขาก็ดูแลเราดีนะ
อุ๊ยเหรอ
แล้วใจมันไปละลายตอนไหนอะ
มันซึมลึกอะค่ะ
ค่ะ
ไปเปิดใจตอนไหนอะโอ๊ยอยากเข้าไปนั่ง
มันซึมลึก
เออใช่
ใกล้ๆ
<laughs>
เนี่ยเบื่อโควิดจังเลยอะ
โอ๊ยอยากจะเข้า
มันซึมลึกค่ะเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะพอมีเขาอยู่ใกล้ๆอะเราก็รู้สึกว่าเราสบายใจแ
ค่ะ อืม
อา
ล้วเราอยากจะทำอะไรเราอะไรคือเขาก็ทำให้เราได้หมดเลยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
ค่ะ
แล้วเวลาที่ห่างกันแล้วก็รู้สึกทำไมคิดถึงอะ
อุ๊ย
เอ๊ย
นี่ไงนี่ไง
แล้วก็แบบอ้าวเราเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันแน่
อ
พี่ฝน
ก็คือเราโดยไม่รู้ตัวค่ะแม่
า ค่ะ
แต่ระหว่างที่คบกันมันก็จะมีคำหนึ่งคำที่เขาพูดมาซึ่งเป็นคำที่แรงเหมือนกันขออนุญาตถามคำถามนี้นะคะเขาบอกพี่เอมาคบกับพี่ฝนเนี่ยหวังจะเกาะพี่ฝน
ค่ะ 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 ค่ะ
เออ
คือ
เออ
ก็ทุกคนมีสิทธิ์คิดนะทุกคน
ค่ะ
จ้ะ
มีสิทธิ์คิดเพราะว่าภาพที่มันเห็นถูกไหมคะแต่ความจริงแล้วก็คือว่าเขาทำงานกับเรา
เออ
ค่ะ
จ้ะ
เขาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราเขาแบบว่า บางทีเขาเหนื่อยกว่าเราอีกก็คือ
ค่ะ
ถูกใช
เขาทำนู่นทำนี่ให้กับเราเพราะฉะนั้นเนี่ย
่ อืม <clears throat>
เราก็เลยอยากจะให้มองว่านี่คือเรามาช่วยกันทำมาหากินนะ
ค่ะ
อืม
เขาไม่ได้มาเกาะเราเขาไม่ได้แบบอยู่บ้านเฉยๆแล้วเราไปทำงานที่ไหนล่ะ
ค่ะ
ก็คือเขามาขับรถให้เขารับงานให้เขา
ใช่
เช็คเวลาให้เขาคือเขาทำให้ทุกอย่าง ซักนอกซักในก็ซักให้
นี่ไง
อืม
ก็คือเขาทำให้ทุกอย่างอันนี้มันคือมันไม่ใช่อ่ะ
วันวันร่วมสุขน่ะคนมักจะเห็นแต่ไอ้ตอนร่วมทุกข์น่ะเขาไม่ได้มาเห็น
ใช่ ถูก คนจะไม่เห็นใช
ใช
ตรงนี้
่
่
ต่างหากตอนทุกข์น่ะตอนทุกข์เนี่ยมันสำคัญมากกับคนที่อยู่ข้างๆเราเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะแม่
ถ้าเขา support ความรู้สึกแล้วสามารถที่จะยกเราขึ้นจากความรู้สึกนั้นได้คนคนนั้นต่างหากเนาะที่อยู่ใกล้เราแล้วเรารู้สึกว่าอันเนี้ยใช่
ถูก ค่ะ อ่า ค่ะ
แต่คนอื่นไม่เห็นไง
คนอื่นไม่เห็นแล้วก็อย่างบางคนบอกว่าเข้ามาแบบว่าเสียของเสียดาย
ใช่
อืมอ้าว
ของ
อา
ทำไมอย่างงั้น
เราก็บอกอ้าว เสียดายของอะไรฉันไม่ได้ไปทำอะไรหรือว่าฉันไม่ได้ทำอะไรหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราก็มองว่า
อะฮะ ค่ะ
เราจะหาใครมาดูแลเราแบบนี้ได้ที่ไหนล่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งเขาปรารถนาดีต่อเราจริงๆแล้วก็เขาไม่เคยเจ้าชู้เลย
อืม ค่ะก็เห็นหนูเห็นนะดูแลพี่ฝนดี
อืมมั่นคงนะ
มั่นคงมาก
ดีแล้วอยู่ข้างๆกายมาตลอดแล้วดูแล่ดีจริงๆ
ใช ค่ะเกือบ
เขาไม่ได้
แต่ว่า
20ปีแล้ว
เพิ่งคบกันนะเขาไม่ได้เพิ่งคบกันนะคุณผู้ชมที่เห็นอย่างเงี้ยเขาคบกันมา20กว่าปีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
เกือบ 20 ปีค่ะก็คือว่า
นี่ไง
18 ปีเพิ่งจะผ่านไปวันที่ 29 มีนานี่เองค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือนี่คือย่างเข้าปีที่ 19
ค่ะแต่ก็แอบแปลกใจนิดนึงเพราะว่าเห็นคบกันมานานเปิดตัวไปแล้วแล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนแบบอยู่ดูแลกันมาสักพักแล้ว
ค่ะ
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 ทำไมเพิ่งมามีโมเมนต์ในการตัดสินใจขอแต่งงาน
เออ
จริงๆแล้วมันมี ตอนช่วงปีใหม่อะค่ะเราจัดปีใหม่กันใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเขาก็บอกว่าโอ๊ยคบกันมานานแล้วแต่งเลยแต่งเลยเหมือนยุอะ
ค่ะ
อืม
แล้วพี่เอก็บอกอ๋องั้นแต่งแต่งไหมเราก็เออแต่งก็ได้เหมือนพูดเล่นกันนะคะแม่
พูดเล่นค่ะ <clears throat>
แล้วเขาบอกโอเคเดี๋ยวเดือนมีนานะเดี๋ยวเราจัดงานแต่งงานเล็กๆอยู่ที่ชายทะเล ซึ่งพอมันโควิดเข้ามาทุกอย่างมันก็ล้มเลิก
จ้ะ
ค่ะ
แล้วพอล้มเลิกปุ๊บไอ้เราก็ลืมไปเลย
ค่ะ
ไอ้เราก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วแต่พี่เอเขายังฝังใจอยู่เขาบอกว่าเข
อืม
จำได้อยู่เขาจำอยู่
าจำได้เขาเป็นคนขี้จำมากแล้วเขาเหมือนกับว่า
อา โอ้น่ารักอะ
ได้โอกาสที่แบบว่ารายการพี่วูดดี้ใช่ไหมคะเขา
ค่ะ
ค่ะ
บอกว่าอยากจะทำอะไรเขาก็บอกความในใจเขาว่าเขาอยากทำซึ่งเราลืมไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพราะว่าเราแบบ moment ตอนแรกอะเรา moment เล่นเล่นกันไม่ได้อะไรไม่ได้จริงจังแต่ว่า
ค่ะ
อันนี้คือนั่งคุกเข่าจริงจังเลยค่ะ
ค่ะ เหรอ
อืม
ใช่
แล้วตอนคุกเข่าเรารู้สึกยังไงคะ
ตกใจค่ะ
แกล้งหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้เปล่า
ตอนใช่ค่ะแกล้งหรือเปล่าหรือว่าคือจะอำอะไรหรือจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนคุยข้อมูลกับทางทีมงานอะเหมือน
อะฮะๆ ไม่มี
ไม่มีอันนี้แล้วก็เราก็รู้สึกแปลกใจอยู่ว่าเอ๊ะทำไมคุยข้อมูลกันลับๆล่อ
อุ๊
อืม
ๆ
ยน้ำตาไหลไหม
คือ ไม่เอ๊ะเขาจะแกล้งอะไรเราหรือเปล่าคือคิดแค่นั้นไม่ได้คิดถึงโมเมนต์นี้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอเขาก้มลงแล้วก็ควักแหวนควักอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่า
เออ โอ๊
เฮ้ยจริงเหรอแล้วชีวิตเราอะ
ย
มีแบบนี้ได้จริงๆเหรอ
วันนั้นเขาพูดว่าอะไรอะพี่ฝน
เขาเป็นคนพูดน้อย
ค่ะ
โอ๊ย
เขาพูดว่า แต่งงานกันนะ
แค่นั้นแล้วเราก็ say yes เลย
เราก็คิดก่อนว่าเอ๊ะจะเย็ดไหมจะเย็ดดีไหม
<laughs>
เพราะว่ามันต่อหน้าสาธารณะทุกคนเลยจะเย็ดดีไหม
โอ๊ย
เอามีคำว่า say ด้วยดีกว่าเออโอเค
อ๋อจะ say yes ดีไหม
เออจ้ะ
ไอ้ฝนนี่มันตลกนะ
เราก็เลย ไหนๆก็ไหนเอา yes ก็ yes
เออก็ตอบตกลงไปแล้วอย่างเงี้ยมันติดโควิดอ่ะแล้ว plan ที่จะแต่งงานที่บอกจากมีริมทะเลเล็กๆมันจะมีไหมอ่ะ
เออเอาแบบจริงจังอย่างเงี้ย อา
ก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยแบบว่าอาจจะต้องรอโควิดนิดนึง
ค่ะ
เราก็
เฮ้ยอย่าลืมเอาแม่2คนไปด้วยนะ
ไปด้วยนะเดี๋ยวไปช่วยงานเป็นพิธีกรช่วยเลยพี่
<laughs> เออ อ๋อ
โอ้
ฝน
เหรอ
แม่จะไปเก็บกับข้าว
เอาสิ
อ๋อ <laughs> ตอนแรกอะก็คือจะกะแบบว่าไปจัดกันแบบพี่ๆน้องๆ15 คน20คนแบบ
อะ เออ
ค่ะ
เงียบๆไม่ได้เป็นเรื่องเป็นราวแต่ตอนนี้ไม่น่าจะได้แล้วตอนนี้ใครๆก็อยาก
อุ๊ย อา
อ่
ไป
ใช่
า
อาจจะแบบต้องรอให้สถานการณ์มันดีขึ้นนิดนึงแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
ดีขึ้นก่อนเนาะ
เวลาแต่งงานเนี่ยคนเราก็จะมี step ถัดไปเนาะจะต้องมีลูก
ค่ะ ค่ะ
หนูมี plan ถึงขนาดนั้นไหมคะ
เมื่อก่อนนะคะอยากมีลูก
อา
ยิ่งเห็นชมพู่นี่แบบว่าอุ้ยแบบอยากรู้สึก
โอ้โฮ happy life
ม
อยากรู้สึกถึง
มาก
าก
โมเมนต์นั้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าณสถานการณ์ปัจจุบันนี้ก็อะไร
ค่ะ
เออ
หลายๆอย่างเราก็เลยมองว่าโอ้ยถ้าเรามีลูกนะคือลูกฝนเนี่ยต้องแบบไม่เป็นตัวของตัวเองแน่เลยเพราะว่าเราเป็นแม่ที่แบบว่าอันนี้ก็ไม่ได้นะลูกอันนี้ก็ไม่
ค่ะ
อ๋
ได้นะลูกแน่ๆ
อ๋อนึกภาพตัวเองไว้
อ
นึกภาพตัวเองไว้แล้วก็อีก
คุณนายละเอียด
อย่างหนึ่งเนี่ยการมีลูกก็คือแบบเหมือนเราต้องผูกพันกันทั้งชีวิตมันเหมือนเป็นบ่วงเนาะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้นะในความรู้สึกของคนที่มีแล้วเขาก็จะมีความสุขแต่เหนื่อยไหมเหนื่อย
ก็เหนื่อยก็แลกกัน
ต้องลองดูต้องลองดู
มากแต่ก็แลกกันแต่ว่าตอนนี้นี่เราก็เหมือนกับว่าโอเค อยากจะมีลูกแต่ไม่อยากท้องเอง
อ่า
ก็คือจะให้พี่เอท้องให้
โอ้
เฮ้ยเหมือนที่ฝรั่งทำมันมี
<laughs>
มีใช่
ชาวต่างชาติหลายคู่เลยคนไทยก็มี
แต่งชายด้วยเนาะ
คือคุยกันแล้วถ้าจะมีพี่เอต้องท้องให้นะถ้า
ใช่ อ๋อทำไมเราไม่ยอมท้องเองอะ
เพราะเดี๋ยวเราต้องทำงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่าง
อ๋อใช่ใช่
เก๋เฮ้ย
เงี้ยเก
เก๋
ถ้าเป็นวันนั้นเก๋เอ้ยพี่เอท้องเก๋เลย
๋ๆ ใช่ คือเราอยากเป็นสามี
แล้วตอนนี้สรุปสุดท้ายยังไงเพราะเห็น
สลับ
สรุป
มีพี่เท่ก็จะบริจาคส
พี่
เออ
เปิร์ม
เท่ก็จะให้พี่โน่ก็จะให้
พี่นีโน่
จะให้ไข่เอ้ยจะให้
จะใช่ค่ะ จะให้สเปิร์มจะให้
เชื้อสเปิร์ม
ค่ะ
เชื้อแต่เราก็คุยกับพี่เอแล้วพี่เอบอกพี่เอไม่ท้องให้
เออ
เราก็เลยโอเคถ้าไม่ท้องให้ก็จบอะไรประมาณเนี้
อ๋
อ๋อ
ยค่ะ
อ
มีก็ได้ไม่มีก็มีความ
ไม่มี
ใช่มี
สุขเช่นกัน
ก็ได้
ถูก
เนาะเพราะ
อืม
ต้องค่ะ
พี่ฝนมาสายธรรมะอยู่แล้วเข้าใจอยู่แล้ว
ใช่ค่ะก็คือเราสามารถวางได้แล้วเรายิ่งไม่มีลูกเรายิ่งไม่มีห่วง
ถูกต้อง
แหมเธอ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้าได้เชื้อจากทั้งไม่เท่ก็คุณดีโน่ก็ลูกก็คงจะคนหนึ่งก็เป็นคนขี้เหงา อ่าอีกคนหนึ่งก็จิตใจดังไฟสูง
<laughs> คือฝนก็มองว่าอุ๊ยถ้าได้เชื้อของพี่เท่มาจริงๆอะเนาะพ่อก็ร้องเพลงเพราะ
อุ้ย ร้องเพลง
แม่ก็ร้องเพลงได้อะไรประมาณนี้แบบอุ๊ยลูกออกมาจะขนาดไหนอะไร
ค่ะ
โน่ก็เก่งโน่ก็เก่ง
อย่างเงี้ย พี่โน่ก็แบบน่ารัก
ค่ะ
อื
อะไรประมาณเนี้ย
ม
อุ๊ยจะเอาใครดีโอ๊ยมโน
โอ้ เลือกได้จ้า
แต่สรุปตอนนี้ก็คือวางไว้ก่อนแผนการนี้
<laughs> วางไว้ก่อนใช่ค่ะ
เออค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่น่ารักมากๆและสังคมก็เปิดรับในเรื่องของ LGBTQ มากยิ่งขึ้นนะคะคือ
ปัจจุบันนะ ค่ะ
ค่ะ
การเลือกทางเพศนะ
ค่ะ
คือเปิดรับอย่างนี้แต่ก็ยังไม่รองรับเรื่องการแต่งงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพี่ฝนรู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็คิดแทนเขาอะค่ะก็คิดเป็นห่วงเขาสมมุติว่าก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเราทำงานร่วมกันมา
ค่ะ
18-19 ปีเนี่ย
ค่ะ
ก็คือ ทุกอย่างอะมันก็คือเป็นของเราทั้งคู่
อืม
อืม
นะคะเราก็มองว่าแล้วถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปแล้วเขาอะจะได้อะไรเขาจะเหลืออะไรในชีวิต
อืม เออ
อืม
เออ
เราก็เลยมองว่าเราจะต้องทำยังไงดีอะไรประมาณนี้ค่ะเราก็เลยทำประกันชีวิตให้แก่กันและกัน
ค่ะ อ๋อ
ก็คือเราทำแล้วก็ถ้าเราเป็นอะไรยกให้เขา
ค่ะ
แล้วเขาก็ทำถ้าเขาเป็นอะไรเขายกให้เราอะไร
เออ
อืม
ประมาณนี้ก็เลยได้ประมาณนี้ได้แค่นี้แต่ใน
ค่ะ
ได้แค่นี้
เรื่องของอนาคตถ้าจะมีการจดทะเบียนอะไรได้ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตามเรื่องอนาคต
ได้ข่าวว่าเห็นพี่ฝนบอกอยากให้พี่เอเปลี่ยนนามสกุลมาใช้แบบพี่ฝนด้วย
โอ้โห
มันก็เหมือนกับว่าแต่งงานไงก็คือแต่งภรรยาเข้าบ้าน
ใช่ไหม อา
<laughs> ก็เปลี่ยนมาใช้นามสกุลเรา
ค่ะ
ตกลงเขาเป็นภรรยาเรา
อะไรประมาณ <laughs>
โอ๊ย
ก็จริงๆแล้วคือว่าอยากใช้นามสกุลด้วยกันอะไรประมาณ
ค่ะ
อ๋อเป็นหนึ่งเดียวกัน
นี้ค่ะ เป็นหนึ่งเดียวกันค่ะก็จะเซ็นรับเขาเป็นน้องบุญธรรม
ค่ะโอ้ เออ
มันก็เหมือนที่ต่างแบบเหมือนนั่นแหละ
เออๆเหมือนแต่งงานอะเนาะ
เหมือนแต่งงานแล้วก็ใช้นามสกุลเดียวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
เออ
ได้ค่ะขอให้มีความสุข
ค่ะ
อ๋อ
มากๆทิ้งท้ายอยากบอกอะไรกับพี่เอบ้างพี่ฝน
ค่ะก็บอกว่าขอบคุณที่ดูแลกันมานะคะแล้วก็ขอบคุณที่ฝ่าฟันร่วมกันมาและเราก็จะฝ่าฟัน ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
นิดนึงนิดนึงให้กำลังใจคู่แบบเรา
ก็ให้กำลังใจสำหรับทุกคู่รักเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคู่ชายหญิงก็เถอะหรือเป็นคู่ชายชายหรือคู่หญิงหญิงนะคะถ้ารักกันปรารถนาดีต่อกันซื่อสัตย์ต่อกันเท่านี้เองนะคะคุณก็จะอยู่ด้วยกันยืนยาวค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ โอเคค่ะขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากๆเลยนะคะพี่ฝน
ยินดีค่
ะ
ค่ะติดตามผลงานแล้วก็ไปสั่งสินค้าได้ทางช่องทางที่ขึ้นให้เมื่อสักครู่นี้ได้เลยนะจ๊ะ
ะ
นะจ๊ะ
คุณผู้ชมพรุ่งนี้พบกับเนสตี้สไปซี่เจ้าของวลีหรูหราหมาเห่า
เนสซี่ หรูหรามาเห่าพรุ่งนี้มานี่ไงพรุ่งนี้มาหรูหรามาเห่าที่นี่แน่นอนนะคะขอบคุณที่คุณผู้ชมรับชมพวกเรานะคะ
นะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะกลับมาเจอกับ
ค่ะ
Her Day วันของเธอได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
Her Day วันของเธอ.